สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้ทีมงาน GAGoAround ของเราเลือกที่จะเดินทางมายังประเทศ Malaysia โดยการนั่งรถไฟเริ่มต้นจากสถานีปาดังแบซา โดยมีจุดมุ่งหมายปลายทางอยู่ที่เกาะ Langkawi เกาะที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าเกาะต้องคำสาปค่ะ ซึ่งบรรยากาศในการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น เราออกเดินทางไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนเงินในช่วงเวลานั้นอยู่ที่ หนึ่งริงกิตมาเลต่อ
หกสิบห้าพี เอ็ม
แปด บาทค่ะ
อีกชั่วโมง
หกโมงสามสิบแปด
อ่ะ seven seven พี เอ็ม ไหม
อ่ะเหรอทำไมไม่บอกหกโมงสามสิบแปด
นาฬิกา นาฬิกาเราต้องปรับไหม เราต้องปรับนาฬิกาเข้าหาอยู่เลย
เรามาที่ประเทศ
หนึ่งทุ่มเหรอ
Malaysia ครั้งแรกก็เลยงงๆกับเรื่องเวลากันนิดหน่อย
หนึ่งทุ่ม
เพราะที่นี่เวลาจะเร็วกว่าที่ประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงค่ะ
มีได้นาฬิกา เร็วกว่าชั่วโมงหนึ่งเกือบไปทุ่มหนึ่งแล้ว
รอเป็นอีกชั่วโมงกว่าเลยครับ
นั่นเลย
ใครที่เดินทางมาครั้งแรกแบบพวกเราก็อย่าลืมปรับเวลาให้เข้ากับ time zone ด้วยนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้มันเมื่อกี้เท่าไหร่นะเจ็ดสิบ เท่าไหร่นะเจ็ดสิบห้าเหรอ หกร้อยสิบห้าก็คือห้าพัน เนี่ยโอเค มันทิ้งอะไรวะ ตัว
ตั๋วเครื่องบิน
แบตก็หมด
ที่คู่ซื้อมาอยู่ว่าแพง
Artlist dot I O.
เรามาเริ่มต้นการเดินทางที่สถานีปาดังแบซา ไปกันจนสุดสายที่สถานีบัตเตอร์เวิร์ธแล้วข้ามไปนอนเกาะปีนัง ซึ่งบรรยากาศบนรถไฟที่ Malaysia ก็เหมือนกับการนั่งรถไฟ บี ที เอส บ้านเราค่ะ ต่างกันก็ตรงที่ผู้คนไม่ค่อยแออัดเลย นั่งกันได้อย่างสบายๆ ผ่านไปแบบชิลๆเลยค่ะ
หิวข้าว มาตั้งกี่โมง
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
ยังไม่ถึงที่พักนะ
ยังไม่ถึงที่พักด้วย สถานีบัตเตอร์เวิร์ดเนี่ยเป็นสถานีสุดท้ายเลย นั่งจากสถานีแรกที่ปาดัง แบซา หมดแรงข้าวต้มแล้ว
การข้ามไปยังเกาะปีนังก็มีหลายทางเลือกนะคะ
ข้าวมันไก่กรอบ
ทั้งการนั่งเรือข้ามฟาก
หมดแล้ว
การนั่งรถบัส หรือจะเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน
ไป
ซึ่งวันนี้พวกเราเลือกที่จะใช้บริการแกร็บคาร์เพราะในช่วงเวลาที่เราไปถึงค่อนข้างที่จะดึกแล้วค่ะ
แรงหมดแล้วไม่กินข้าว ตอนนี้ก็เป็นเวลา
และที่มาเลเซียค่าบริการก็ถูกกว่าที่บ้านเราครึ่งต่อครึ่งเลยทำให้การท่องเที่ยวที่มาเลเซียเป็นเรื่องง่ายๆ
สามทุ่ม ที่มาเลเซีย
และค่าใช้จ่ายไม่แพงเลยค่ะ คืนแรกของเราพักกันที่จูนโฮเทล โรงแรมในย่านจอร์จทาวน์ใจกลางเมืองปีนัง
reception อยู่ข้างบนเหรอ เออกูเข้าใจอยู่แต่ว่าจริงๆถ้าถ้าถ้าจองในออนไลน์มันก็คิด tax อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ซึ่งห้องพักของเราก็ไม่แพงค่ะ ราคาอยู่ที่ห้องละ แปดร้อย บาท แต่ที่มาเลเนี่ยถ้าเป็นต่างชาตินะคะ จะต้องจ่ายภาษีท้องถิ่นเพิ่มเติม เมื่อเช็คอินอีกคนละ สิบ ริงกิต หรือประมาณ แปดสิบ บาทค่ะ ตามข้อกำหนดของรัฐบาลที่มาเลเซียด้วยนะคะ
วัวเนี่ยนะ มา แค่เอามึงพากูมาอยู่ย่านบุญหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่โรงเจเนี่ย มึงมึงเลือกที่อะไรมึงมึงเอาแหล่งแหล่งท่องเที่ยวมึงให้กูมาอยู่หน้าโรงเจเลยไอ้เหี้ย มึงให้กูแดกอะไรเลย แดกเต้าหู้อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ ได้ได้บุญได้ไง
นี่แป้งล้วนเลย อาหารเจนะมึงอ่านภาษาจีนไม่ออกเลยประเด็น น่าจะเป็นเจหมดแหละ เธอดูดิเธอจะไหมซาลาเปา มันโถนะกินปะ มามา กูบ้าแล้ว น้องพลอยชอบอันไหนอ่ะน้องพลอยว่าอันไหนอร่อย ผัดมาม่าโอ้โหกินเหมือนกันหมดเลยไอ้เหี้ยคุณรสชาติคนไทย อันนี้อร่อยสุด อันนี้ก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อันนี้คล้ายๆกับยากิโซบะ อันนี้ราดหน้าที่ใส่เห็ด อันนั้น
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ อาหารเจ กินเอาบุญ
สวัสดีเช้าวันที่สองของการเดินทางค่ะ ซึ่งในวันนี้พวกเราตั้งใจจะเที่ยวในเมืองปีนัง โดยจะเริ่มกันที่วัด Kekloksi เป็นวัดพุทธนิกายมหายานที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ที่ไหนคะ
ได้
จริงๆที่วัด Kekloksi มีบริการกระเช้าด้วยนะคะ ซึ่งมีค่าบริการอยู่ที่ สิบสอง ริงกิต หรือประมาณ หนึ่งร้อย บาท แต่วันที่พวกเราไปเนี่ยกระเช้าได้ทำการปิดปรับปรุงค่ะ
เออ บ้านเราร้อยหนึ่ง
งานนี้ได้เดินขึ้นกันยาวๆเลยค่ะ
อืม เจ้ามีเบียร์ด้วยนะ ขอที
ผีจิวเหรอ
พี่จิว
วัดวัดมีผีจิวขายเหรอ
กินได้ เอาไหมเอาน้ำอะไรไหม
อยากกินน้ำ น้ำอะไรก็ได้
เดินผ่านร้านค้าต่างๆมาเรื่อยๆ จุดแรกที่มาถึงก็คือสระเต่าค่ะ ซึ่งที่นี่มีวิวสวยๆ มีเต่าน่ารักน่ารักให้หยุดพักถ่ายรูป และยังสามารถให้อาหารเต่าทำบุญกันได้ด้วยนะคะ
ทำไมลุงพูดไทยได้อ่ะ
เอาไข่คงมาเอากินข้าวมา
อ๋อ เป็นคนมาเลยเหรอะครับ หรือ
คนมาเลย
คนมาเลย
คนจีนคนจีน
เป็นคนจีน
คนจริง
คนจีนฮอกเกี้ยน
อ๋อ เธอเอาเลี้ยงเต่าอันนึง
อ่าเลี้ยงเต่าทำบุญทำบุญให้เฮงอายุยืน เจ้าพี่นางเอาเลี้ยงเต่าทำบุญให้เฮงแบบนี้
เอาเงินไทยก็ได้เหรอ จ่ายเงินไทยเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาทนะ
เออได้อยู่ได้อยู่ เขาให้หันเต่าหนึ่งให้หันเต่าฮะใจบุญ เต่า
มันโยนยังไง
เลี้ยงอุ้ยโหตัวนี้ตัวใหญ่
เต่าอ้วน
เต่าอ้วนมูดี้เต่าเดินมา เดินไป
มีร้านค้าข้าง
บริเวณภายนอกวิหารจะมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมขนาดเล็ก นับร้อยนับพันให้เห็นอยู่ตลอดแนวกำแพง และภายในวิหารก็จะมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่สวยงามขนาดใหญ่อยู่สามองค์ พร้อมกับมีเครื่องรางและของที่ระลึกวางจำหน่ายด้วยนะคะ แต่ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นั่นคือเจดีย์ใหญ่ค่ะ ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา ซึ่งในวันที่เราเดินทางไปได้ปิดปรับปรุงอยู่ ทำให้เดินดูได้แค่รอบๆ น่าเสียดายจริงๆค่ะ แต่แค่นี้ก็ยังสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่สวยงามของสถานที่นี้ได้นะคะ เดินทางจากวัด Kekloksi มาไม่ไกล ประมาณ ยี่สิบ นาที เราก็มาถึงที่ Penang hill กันแล้วค่ะ
ไม่มีเหรอผีผีกิ่วอ่ะ
ข้างในไหมข้างใน
ในส่วนของการซื้อตั๋วเราไม่ได้จองผ่านเอเจนซี่หรือใช้โปรโมชั่นอะไรเป็นการ
กูเห็นอ่ะตู้แช่ตรงนู้นอ่ะ
walk in ซึ่งตั๋วรถรางจะมี สอง แบบ คือแบบ normal และแบบ fast lane ซึ่งต่างกันตรงที่ fast lane จะมีช่องทางพิเศษ สามารถที่จะเดินขึ้นรถไฟไปจองที่นั่งดูวิวสวยๆได้ก่อน แต่ราคาก็ต่างกันเท่าตัวเลยนะคะ
คนละสามสิบ ไปกลับ
สามสิบ
ค่าตั๋วสามสิบริงกิต Malaysia แล้วกูต้องไปขึ้นตรงไหนอะไรยังไง
เข้าตรงนี้เหรอ
เออ entry ตรงนี้คือเข้าตอนไหนก็ได้
No entry
นี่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 ป่ะ โอ้ยโรแมนติกเวอร์ ไปที่ไหนก็เจอแบบนี้แหละ
This song.
และแล้วก็มาถึงสถานีปลายทาง ขอบอกก่อนว่าบรรยากาศระหว่างทางนั้น ไม่ได้หวาดเสียวหรือน่ากลัวอะไรเลยค่ะ แต่เต็มไปด้วยวิวที่สวยงามกับป่าไม้นานาพันธุ์ เสียอยู่อย่างเดียวตรงที่ว่าวันที่พวกเราไปกันเนี่ย คนเยอะมากค่ะ แต่โดยรวมก็ถือว่าดีเลยนะคะที่ได้มาสักครั้ง
เขาทำอะไรกันอ่ะเธอ
เห็นแต่นกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะ
อะไรวะ
ไปดูไปดูดูสัตว์แปลก
ทำไมเขาพูดว่ามีงูด้วยพี่ได้ยินเขาพูดคนไทย
ไงผู้ผู้หญิงเขาถืออยู่อะ
ถือถือถ่ายที่ถือถ่าย
จะไปดูงู
มาเขาเอางูคล้องคอ
ไปไปไปเร็วเขาจะ
ไม่เอาพอแล้วไม่เอา
เอางูคล้องคอ
ไม่เอา ดูงูดูอยู่บ้านก็ได้เยอะแยะ แดดออกแล้วว่าร้อน ไปดู temple
เดินดูโน่นนี่นั่นมาเรื่อยๆ จนมาถึงวัดแขก หรือวิหารสไตล์ฮินดู แต่ที่นี่ไม่สามารถถ่ายรูปข้างในได้ เลยขออนุญาตเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ดูกันเท่านี้นะคะ
ไหนทางนี้เหรอ
ที่ Malaysia เนี่ยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากค่ะ
ดีนะเนี่ยดีเนี่ย
สังเกตได้จากผู้คนที่จะมีทั้งคนมาเลเชื้อสายจีน คนมาเลเชื้อสายอินเดีย รวมทั้งคนมาเลที่นับถือศาสนาอิสลาม ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมากมายค่ะ
ถ้ากูเห็นเขาบินโดรนว่ะลองไป
หลอยโอ้ถามมึงมันบอกมันไม่ให้หรอกมึงไม่ต้องถาม เราค่อยมาสู้ในชั้นศาล
เจริญพร น้องพลอยเอาน้ำอะไรไหมพี่ซื้อให้
เฮียโค้กไหม
กาแฟเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Sky Terrace Cafe บน Penang Hill ราคาเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวจะ ให้ดู แวบ เบียร์นี่แพงมากเลยนะ
Tiger. I seven.
นี่ เบียร์ขวดละสองร้อยสี่สิบ เป็นไงละมึง
มา
เด็ดแค่มีชนแก้วด้วยเชื่อมด้วยเหรอ ดีขึ้นไหมพี่แม็กดีขึ้นไหมใส่น้ำตาลดีขึ้น
มาเที่ยวปีนังทั้งทีจะพลาด street art ได้ยังไงคะ เพราะที่นี่ถือเป็นจุดไฮไลท์ของเมือง เป็นศูนย์รวมของกินและของฝาก รวมถึงงาน handmade งานศิลปะ ให้เลือกชมเลือกซื้อกันได้ตามสะดวกเลยค่ะ
เบียร์ไหมพี่แม็กตามทางใส่ไป
สวัสดีเช้าวันที่ สาม ของการเดินทางค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Penangbridge สะพานที่ยาวติดอันดับ หนึ่ง ใน สิบ ของโลก ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางออกจากปีนัง ไปยังกัวลา Kedah เพื่อขึ้นเรือเฟอร์รี่ไปที่เกาะ Langkawi ปลายทางของวันนี้ค่ะ พอมาถึงท่าเรือกันแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำคือรีบไปซื้อตั๋วก่อนค่ะ เพราะจากที่นี่มีเรือไปเกาะ Langkawi แค่วันละรอบเท่านั้นนะคะ
เออ
โซนนี้จะแพง
ได้
เออโซนเนี้ยถูกแล้วแล้วทีเนี้ยท่าเรือมันก็อยู่ตรงนี้ด้วยเรือมัน
ได้
One way or two way?
One way
One way only.
one way
Also return uh, to, to
one way นี่ อ่า ไทยแลนด์
Thailand. Oh.
yeah
Uh, you want uh, three room or two room?
เออเดี๋ยวห้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยจองห้องแล้วกันจองเป็นตั๋ว ก็
I want to uh, buy ticket first.
buy ticket
No, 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 no. If you want book here, book here, room, cheapest. Uh, walk in, walk in, two two zero. I can give you two hundred only. Not same price.
อ่าโอเค
Ah, sun, sun beach.
อ่า
Ah, okay. Uh, sea view.
อ๋อ
Ah, all all category. I I I want check first.
ข้าวแกงข้าวแกง แล้วจริงๆเขาต้องตักเองเออตักตักข้าวเลยเออ
Tina
คารีคารีอ่ะอยู่ไหน
กะลีกะลี
Darling
คารีคารีคารี
เออคารีคารี
มีแต่หัวปลาทำไมอ่ะ
กินไก่เหมือนกันเลย จะมีปลาทอดด้วยนะตรงนั้นอ่ะอันนี้กะหรี่กะหรี่
คารี
เออเอาไหม
ปลา
เออมันคือปลา
อันนี้คืออะไร
อันนี้ chicken เฮ้ยก็มีน้ำพริกให้ด้วยเหรอ
เออมีน้ำพริกด้วยไข่ดาวก็มีอ่ะ
นายไข่ดาว
เออ
อาจารย์แก้วกินอะไรครับ
คารีคารีครับ
เออชอบเลยกะหรี่กะหรี่เนี่ยชอบเลย เข้าทางว่างั้น
เข้าทางมากเลย
เข้าทางมากเลยเอาแค่นี้เหรอ เอา chicken chicken
You want you want
อ่ะอ่ะว่า spicy spicy โอเค and
Brinjal vegetarian.
โอเคเอาอันนี้โอเค
Okay.
โอเค and pay here
You want drink or no?
uh water ข้าวแกงมาเลย น้องกินอะไรอร่อยไหม
ไม่รู้มันคืออะไร
หืม น้ำไก่ทอด
พอใกล้ถึงบ้านแม่งรสชาติแม่งใกล้เหมือนคล้ายบ้านเราแล้ว
อืม
กินข้าวกันเรียบร้อยก็มานั่งรอเวลาขึ้นเรือค่ะ ในระหว่างนี้เราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายในการซื้อแพ็กเกจไปเกาะลังกาวีให้ฟังนะคะ ค่าโรงแรม สอง ห้อง สอง คืน สามร้อยยี่สิบ ริงกิต ค่าเช่ารถ สอง วัน สองร้อย ริงกิต ค่าเรือเฟอร์รี่จาก
พาสปอร์ตด้วย
Kedah ไปลังกาวีห้าสิบห้าริงกิตค่าเรือเฟอร์รี่จากลังกาวีไปหลีเป๊ะ
ไม่รู้แต่เป็นตอนต่างชาติไงที่ไหนก็ใช้พาสปอร์ต เอาไว้ก่อน
หนึ่งร้อยหกสิบ ริงกิตค่ะ
เอา ไม่ได้ใช้ ไม่ต้องตื่นเต้น
เปล่า ศึกษา
ศึกษา
ดูจากสายตา
มา จะมาใครอีกทีนี้ศึกษาไปเยอะเลย
ที่พี่มักทำสุดท้าย
พี่มาร์คคนสุดท้ายพี่มาร์คแม่งโคตรโชคดีเกือบไม่ได้ไปแล้ว อ๋อ เกือบไม่ได้ไปแล้วพี่มาร์คเกือบไม่ได้ไปแล้ว ต้องฝากไว้เหรอพระเช่า เขาบอกเหรอ โอเค
Tiket number berapa? Oh ni. Oh, up here.
Upstairs.
Ya, ah, back.
ของเราอะไรเธอ
สามแปดแปด
โอเคนั่งเลย
เดี๋ยวไป ถึง เค เอฟ ซี แล้วก็โทรหา ไอ้เช่ารถเออ
รถ แล้วไปยังไง เค เอฟ ซี
เนี่ยเดินไปนี่แหละก็เจอ
เราใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าในการเดินทางมาถึงที่ท่าเรือเกาะลังกาวี หลังจากนั้นก็ติดต่อไปกับทางเอเจนซี่เพื่อนำรถที่จองไว้ให้มาส่งที่ท่าเรือ
ยื่นเอกสารเหรอ หืม ไหนว่าร้อยสี่สิบบาทครับ
ไอ้ค่าประกัน ร้อยเก้า
อ๋อ แล้วรับตอนคืน
This one uh take ferry from here to replace.
จัดการเอกสารเรียบร้อยก็พร้อมออกเดินทางกันแล้ว และที่ต่อไปที่จะไปก็คือ Black Sand Beach ค่ะ
โอ้ driver ระดับโลกเนี่ย ออกนอกประเทศครั้งแรกวะเนี่ยที่ขับรถเนี่ย
นอกประเทศครั้งแรกครับ
นี่
เติมอะไรวะ แต่อันนั้นมันเป็นบล็อก
ที่เกาะลังกาวีมีตำนานอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ กล่าวถึงพระนางมัสสุรี สาวไทยชาวภูเก็ตที่ได้แต่งงานกับสุลต่านแห่งเกาะลังกาวี แต่โดนใส่ร้ายจนต้องโทษประหารชีวิต และก่อนสิ้นพระชนม์พระนางได้กล่าวไว้ว่า หากข้าไม่มีความผิดอันใด ขอให้โลหิตที่ไหลออกมาเป็นสีขาว แม้กระทั่งทรายยังกลายเป็นสีดำ ไปเจ็ดชั่วลูกชั่วหลาน และสาปแช่งให้ผู้คนมีแต่ความทุกข์ยากกันดาร แม้ว่าคำสาปจะได้คลายลงไปแล้ว แต่ตำนานเรื่องของพระนางเลือดขาวยังคงถูกกล่าวขานสืบไปบนเกาะแห่งนี้ค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ เกาะลังกาวีถูกพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่นี่น้ำใสสะอาด หาดทรายขาวโค้งทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตา อีกทั้งเป็นหาดที่ดูพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดบนเกาะแห่งนี้อีกด้วยค่ะ การเดินทางของพวกเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามต่อ อี พี หน้าค่ะ